ล่าสุดก็คือไป ไปมูเนาะเออใครจะว่าฉันน่ะงมงายหรือว่า งหรือไม่ฉลาดเนาะก็ว่าได้เลยครับผมสายมูครับโอเคไหม <laughs> นี่ก็ไป นี่ก็ไปมูไปมูมาครับกับเพื่อนเนาะแล้วเราก็ ไปขอเพราะเพื่อนอ่ะแนะนำเป็นผู้เบิกทางนะครับเออเพื่อนเราก็ เป็นผู้เปิดโอกาสหรือแนะชักชวนนะ ให้ ให้ให้รู้จัก ใครบางคนที่ค่อนข้าง โอเคอ่ะเออประมาณนั้นเป็นผู้เปิดโอกาสครับแล้วเราก็เลยเหมือนได้ไป พบเจอแล้วก็ได้ทำการมูนะประมาณนั้นแต่ในเรื่องของดีเทลก็อีกเรื่องนึงซึ่งเราเราก่อนหน้านี้เราอ่ะเห็นเพื่อนเราเองอ่ะที่ ที่เขาเป็นอยู่งานมันเยอะมากเลยเขามีงานที่ ที่ทำอยู่ในมือนะแล้วก็งานที่ค้างอ่ะเยอะมาก ใช่เยอะสุดๆเลยแล้ว จนแทบไม่มีเวลามาหาเราเลยอ่ะเออซึ่งก่อนหน้านี้เขาก็เหมือน ว่างๆนะเขาเขาค่อนข้างว่างมากแล้วก็เหมือนมานั่งมาเจอกันบ่อยมากแต่เดี๋ยวนี้ก็คือนางก็คือยุ่งมากแทบไม่ได้มาเจอใช่เราก็แบบ อ่ะเดี๋ยวลองดูก็ไม่เสียหายอะไรนะเออก็เลยเหมือน ได้มีโอกาสไป นะประมาณนั้น สรุปว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ก็คือยุ่งเหมือนกับคนนั้นแหละที่พาไปยุ่งมากเลยนะ <laughs> ใช่แต่ว่า เออมันยุ่งมากๆเลยไงเออยุ่งมากๆแล้วก็รู้สึกว่า ผลลัพธ์ที่ได้ก็ค่อนข้างดีครับแต่ว่าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่ได้มากกว่านี้นะ เออประมาณนั้นก็เลยคุยกับเพื่อนว่า หรือว่าเราควรจะขอ ให้มันครบมากกว่านี้หมายถึงว่าก็คือของานที่เยอะแล้วก็ benefit ที่ได้อะมันมาก เกินกว่าที่เรา คาดหวังไว้ด้วยอ่ะบางทีเราไปของานเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็คือได้งานเยอะมากเลยนะแต่ว่าเงินไปไหนก่อน <laughs> นึกออกไหมมันต้องขอให้มัน ให้มันครบถ้วนอ่ะนึกออกไหมเหมือนกับเราเวลาเราไปขอพรแล้วเราแบบ ขอให้รวยๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่า รวยคือ ยังไงอ่ะรวยมันความหมายมันไม่เหมือนกันเนาะความหมายมัน แต่ละคนความรวยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่เพราะฉะนั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วอ่ะเวลาเราไปขอพรนะเราควรจะต้องขอ ให้มันชัดเจนและครบถ้วนนะเออครบชัดเจนและครบถ้วนก็คืออาจจะระบุเป็น จำนวนและระยะเวลานะใช่แต่ว่าก็มีหลายท่านก็แนะนำว่าต้องบอกเลขที่บ้านที่เราอยู่ด้วย เดี๋ยวคนที่เราไปขอหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไปขอหาเราไม่เจอ ก็คือต้องบอกชื่อนามสกุล เดือนเกิด วันเกิดด้วยแล้วก็บ้านเลขที่นะครับอืมแต่ผมก็ยังไม่ได้บอกถึงบ้านเลขที่นะสิ่งที่เวลาผม ขอพรนะผมก็จะบอกให้มันครบ นะให้ให้มัน ครบและชัดเจนใช่ก็จะบอกสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็ หลายๆครั้งเราบอกเราอธิษฐานและบอกเขาด้วยว่าเรากำลังทำบางอย่างอยู่และนำไปสู่ใช่เราก็เหมือนมีเป็น mind mapping ให้ให้ให้ท่านดู <laughs> ให้ท่านดูว่าแบบ เส้นทางการเดินทางของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ เหตุผลที่คุณจะช่วยฉันอะไรอย่างเงี้ยเออเราเราก็มีเหตุผลอยู่ว่าเออ สิ่งที่เราทำอยู่มันจะ สามารถเผื่อแผ่ไปกับคนอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยครับอืมทั้งตัวเราและคนอื่นนะครับ